แท้จริงเป็นลูกสาวอาจารย์ท่านนี้ ก่อนหนีไป สามสิบเก้า ปีไม่กลับไทยอีก นันทนา เงากระจ่างหรืออีเรียมแผลเก่า คู่ขวัญสรพงศ์ นันทนา เงากระจ่างลูกสาวอาจารย์ประยุทธ์ ผู้สร้างภาพยนตร์การ์ตูนไทยสำเร็จเป็นเรื่องแรก ตั้งชื่อเหตุมหัศจรรย์ นันทนา เงากระจ่างเป็นนักแสดงภาพยนตร์ไทย ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นลูกสาวของประยุทธ์เงากระจ่าง มีชื่อเล่นว่าการ์ตูน เนื่องจากปีที่เธอเกิดเป็นปีที่ประยุทธ์ได้ประสบความสำเร็จในการสร้างการ์ตูนไทยเรื่องแรก คือเรื่องเหตุมหัศจรรย์ นันทนา เงากระจ่างจบการศึกษาจากโรงเรียนปานพันธ์วิทยาลัยเพาะช่าง และวิชาการแสดงจากโรงเรียนการแสดงของสมาคมนักแสดงอาชีพแห่งประเทศไทย ขณะเรียนอยู่ที่โรงเรียนปานพันธ์เคยได้เป็นแชมป์ว่ายน้ำสองปีซ้อน ได้ถูกชักชวนให้เข้าวงการภาพยนตร์โดยเชิดทรงศรีให้มาแสดงคู่กับสรพงศ์ชาตรีในภาพยนตร์เรื่องแผลเก่า โดยรับบทเป็นเรียม ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้สร้างชื่อเสียงให้โด่งดัง และทำรายได้กว่า สิบสาม ล้าน มีผลงานภาพยนตร์ต่อมาอีกหลายเรื่อง จนกระทั่งภายหลังแต่งงานมีลูกสาวหนึ่งคน และได้ตั้งรกรากที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจนถึงปัจจุบันสาวสวยใบหน้าคมขำแบบไทยๆ อดีตนางเอกภาพยนตร์ที่ใครๆต่างก็รู้จักเธอกันเป็นอย่างดีจากบทบาทของเรียม ในภาพยนตร์เรื่องแผลเก่า ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งเรื่องของวงการภาพยนตร์ไทย ด้วยฝีมือการกำกับการแสดงของคุณเชิดทรงศรี คุณนันทนา เงากระจ่างเป็นลูกสาวของคุณประยุทธ์เงากระจ่าง ผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบรมครูของวงการการ์ตูนเคลื่อนไหว แอนิเมชันของเมืองไทย เป็นผู้สร้างสุดสาคร ภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องยาวเรื่องแรกของไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รวมถึงผลงานการ์ตูนในงานโฆษณาทางโทรทัศน์หลายต่อหลายเรื่องในอดีต คุณนันทนาที่มีชื่อเล่นเรียกกันว่าการ์ตูน จบการศึกษาจากวิทยาลัยเพาะช่าง ก่อนได้รับการทาบทามจากคุณเชิดทรงศรี หนึ่งในผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับภาพยนตร์ไทย ที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนั้น ให้รับบทเป็นนางเอกในภาพยนตร์ไทยย้อนยุคเรื่องแผลเก่า ที่เคยแนะนำกันไปแล้วในเพจนี้แผลเก่าออกฉายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ทำรายได้มากถึง สิบสาม ล้านบาท ซึ่งถือว่าทำลายสถิติรายได้ภาพยนตร์ไทยทุกๆเรื่องที่เคยฉายมา และส่งผลให้ชื่อเสียงของคุณนันทนา เงากระจ่าง ดังทะลุฟ้าติดอันดับนางเอกยอดนิยมของเมืองไทยไปในทันที สาวๆในยุคนั้นต่างหันมาตัดผมสั้นตามคุณนันทนา เกิดเป็นชื่อผมทรงใหม่ที่เรียกกันง่ายๆว่าทรงเรียมหลังจากนั้นคุณนันทนาก็ได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในฐานะนางเอกของวงการ เธอรับบทแสดงนำในภาพยนตร์อีกหลายสิบเรื่อง ในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้ ร้อยยี่สิบห้า หลายๆเรื่องที่เธอเล่นจะออกแนวเป็นภาพยนตร์พีเรียด สไตล์เดียวกับแผลเก่าอย่างเช่นเรื่อง เกวียนหัก รอยไถ ลูกทาส ประกบคู่กับพระเอกคู่ขวัญคุณสรพงษ์ชาตรีเกือบจะแทบทุกเรื่อง หลังจากอยู่ในวงการได้ประมาณ ห้า ปี คุณนันทนาก็ได้เฟดตัวเองออกจากวงการ ด้วยการไปใช้ชีวิตสมรสกับสามีคนนอกวงการ และภายหลังได้ย้ายไปปักรกรากอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ถึงแม้จะโลดแล่นอยู่ในวงการไม่นาน แต่ทุกๆคนที่โตทันในยุคนั้น ต่างยังคงจำใบหน้าสวยคมแบบไทยๆไร้เครื่องสำอางของเธอ ในบทอีเรียมมาได้กันจนถึงทุกวันนี้